สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้เราจะมาทำกางเกงขาสั้น ลายเม็ดป๊อปคอร์นหรือว่าลายเม็ดข้าวโพดนะคะ พอนึกถึงลายเม็ดข้าวโพดแล้วเนี่ย ก็เลยตัดสินใจว่าอ่ะไหนๆจะทำลายเม็ดข้าวโพดละ งั้นเดี๋ยวขอใช้สีเขียว คล้ายๆกับเปลือกข้าวโพดกับสีเหลืองในส่วนของตัวกางเกง คล้ายๆกับเม็ดข้าวโพดดูนะคะ ซึ่ง ลายที่เราจะถักวันนี้นะคะ เราใช้ลายพื้นฐานเลยคือลาย stocking แล้วเราก็ใส่เม็ดข้าวโพดเข้าไป และส่วนของขอบกางเกงกับขากางเกงเนี่ย จะเป็นการถักลายลูกฟูกเล็ก หรือว่าโค้ด11แล้วเราก็ถักเชือกผูกเอวขึ้นมาเสริมนะคะ กางเกงไซส์นี้จะอยู่ที่เด็กประมาณ 6 เดือนจนถึง 1 ปีนะคะ ทีนี้ความยาวของกางเกงเนี่ยอยู่ที่ประมาณ 23 เซนติเมตร แล้วก็ความกว้างนะคะ ซึ่งเราจะถักเผื่อสำหรับเวลาที่เด็กๆเขาใส่แพมเพิร์สนะคะ อยู่ที่ 26 เซนติเมตร หนักความกว้างของกางเกงนะคะ นี่คือด้านใน ด้านหน้านะคะ แล้วก็ด้านหลังเป็นแบบนี้นะคะ ซึ่งอุปกรณ์ที่ต้องใช้ในวันนี้นะคะ เรามีไหมพรมขนาด 3 พาย ไม้ knitting นะคะให้เพื่อนๆเลือกเป็นไม้โค้งหรือว่าเป็นไม้ตรงก็ได้แต่ว่าให้เลือกที่เป็นปลายหัวแหลมทั้งสองด้านนะคะ ขนาด 3 mm นะคะ แล้วก็ ที่พักห่วงแบบนี้นะคะ 3 อันด้วยกัน เข็มเย็บไหมพรมสำหรับเย็บชิ้นงานนะคะ ในส่วนของเป้ากางเกง แล้วก็ส่วนของด้านข้างกางเกงแบบนี้นะคะ แล้วก็กรรไกรตัดไหมค่ะ เราไปดูวิธีการทำกันเลยดีกว่าค่ะ
ฝากเพื่อนๆกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และกดสั่นกระดิ่ง จะได้ไม่พลาดวิดีโอใหม่ๆจากช่อง Handcraft Around You นะคะ
ไหมพรมสีเขียวนะคะ มาขึ้นห่วง 140 ห่วง จากนั้นถักลายลูกฟูกเล็กหรือว่าโค้ด11นะคะ ก็คือการถักนิด1เพอ1นิด1เพอ1สลับกันตลอดทั้งแถวนะคะ ถักทั้งหมด 4 แถวด้วยกัน จากนั้นแถวที่ 5 นะคะ เราจะมาทำช่องสำหรับใส่เชือกผูกเอวกันค่ะ เริ่มแรกนะคะก็คือถักนิด2ห่วง โดยถักตามลายของลูกฟูกปกตินะคะ ก็คือนิด1เพอ1ถักไป2ห่วงแบบนี้นะคะ จากนั้นนะคะให้ถักรวบ2ห่วงเข้าด้วยกัน นี้นะคะ แล้วเราจะก็ทำโยกค่ะ วิธีการทำโยกก็คือให้เราพาดไหมพรมกับเข็มแบบนี้นะคะ แล้วก็ถักไป4ห่วง ก็คือนิด1เพอ2นิด3เพอ4แบบนี้นะคะ คือถักไป4ห่วงแบบนี้ตามลายลูกฟูกปกติ จากนั้นนะคะให้เรารวบ2นะคะ เหมือนเดิมรวบ2แล้วก็ทำโยกพาด แล้วก็ถักไป4ห่วงซ้ำ1 2 3 4นะคะแล้วก็รวบ2ถักซ้ำแบบนี้นะคะจนจบแถวจากนั้นนะคะให้ถักลายลูกฟูกเพิ่มอีก3แถวค่ะ เมื่อเราถักลายลูกฟูก3แถวเสร็จแล้วนะคะ เราจะได้ลักษณะออกมาเป็นแบบนี้นะคะตรงนี้คือช่วงที่เราทำรูเอาไว้สำหรับใส่เชือกผูกเอวนะคะช่วงนี้จะเป็นช่วงในส่วนของขอบกางเกงนะคะเดี๋ยวเราจะมาขึ้นตัวกางเกงกันเริ่มแรกให้เราเปลี่ยนสีไหมพรมก่อนนะคะ วิธีเปลี่ยนไหมพรมก็คือนำไหมพรมสีที่เราต้องการจะถักต่อนะคะมาผูกเข้า กับไหมพรมสีเขียวแบบนี้นะคะแล้วก็เลื่อนขึ้นมาจนสุด เข็มเลยจากนั้นให้ จับยึดปลายไหมนะคะทั้งสีเขียวแล้วก็สีเหลืองเอาไว้นะคะจากนั้นก็ถักลาย stocking ปกตินะคะให้ถักลาย stocking ทั้งหมด4แถวด้วยกัน หลังจากที่เราถักลาย stocking 4แถวเสร็จแล้วนะคะ แถวต่อมานี้เราจะมาทำลายเม็ดข้าวโพดกันค่ะ เริ่มแรกให้ถักนิดหนึ่ง ห่วงที่2นี้เราจะทำลายเม็ดข้าวโพดนะคะวิธีทำก็คือให้ถักเหมือนนิดปกติ หนึ่งครั้งแบบนี้นะคะจากนั้นเนี่ยอย่าเพิ่งปล่อย ห่วงออก ให้เอาเชือกเอาไว้ด้านหน้า แล้วถักเพอ ที่รูเดิมนะคะเป็น2ครั้ง กลับ เข้าไปรูเดิม แบบนี้นะคะ3พลิกมาด้านหน้า4ไปด้านหลัง5มาด้านหน้า เป็นครั้งสุดท้ายนะคะแล้วทิ่มเข้าไปรูเดิมเท่ากับว่า6ครั้งเท่ากับว่าเราถัก ในรูเดิมทั้งหมด6ครั้งนะคะจากนั้นเราจะถักจบห่วงนี้นะคะ ก็คือเราต้องทิ่มเข้าไปที่รูตรงกลางตรงนี้นะ แบบนี้แบบนี้นะคะ จากนั้นก็ถักนี้ปกติ นะคะ แล้วก็ปล่อยอันนี้ปลดห่วงได้จากนั้นเราจะปลดทั้ง6ห่วงนี้ออกนะคะ1 2 3 4 5 6 นะคะ แบบนี้ แล้วก็ดันเอาไว้ด้านหน้า แล้วเราก็ถักนิดไปอีก15ห่วงค่ะ 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15แล้วเราก็ทำลายเม็ดข้าวโพดค่ะ นะคะ ถักในรูเดิมทั้งหมด6ครั้ง 3 4 5 แล้วก็6ค่ะ จากนั้นก็ถักเข้าไปตรงกลางแบบนี้ แล้วก็ปลดออก 1 2 3 4 5 และ6นะคะ ดันเอาไว้ด้านหน้า แล้วก็ถักนิด15ห่วง เท่ากับว่าทุกๆ15ห่วง เราจะถักเม็ดข้าวโพด1ครั้งนะคะ เราจะทำแบบนี้จนกระทั่งจบแถว จากนั้นเนี่ยให้ถักลาย stocking นะคะ เพิ่มอีก5แถวค่ะ ถักลาย stocking ครบ5แถวแล้วนะคะ แถวที่6นี้เราก็จะมาทำลายเม็ดข้าวโพด เริ่มจากให้ถักนิด9ห่วงค่ะ 1 2 3 4 5 6 7 8 9 จากนั้นนะคะให้ทำลายเม็ดข้าวโพดค่ะ เหมือนเดิมนะคะก็คือถักเข้าไปในช่องเดิมทั้งหมด6ครั้ง 6นะคะ จากนั้นก็ถักนิดไปอีก15ห่วงค่ะ 15 แล้วก็ทำลายเม็ดข้าวโพดค่ะ จากนั้นก็ถักนิดไปอีก15ห่วงค่ะ เท่ากับว่าทุกๆ15ห่วงเราจะใส่เม็ดข้าวโพด1ครั้งนะคะ เห็นไหมคะว่าเราจะได้ในส่วนของแถวที่2เนี่ย เราจะได้เม็ดข้าวโพดอยู่ระหว่างตรงกลางของแถวที่เราใส่เม็ดข้าวโพดไว้แถวแรกนะคะ จากนั้นเนี่ยเราก็ถักลาย stocking อีก5แถว และแถวที่6เราก็ใส่เม็ดข้าวโพด นะคะ เท่ากับว่าทุกๆแถวที่6เนี่ยคือเราต้องใส่เม็ดข้าวโพดเข้าไปนะคะ ก็คือจะใส่สับวางกันแบบนี้นะคะ คือรอบต่อไปเนี่ย เราก็จะมาถักนิดหนึ่งแล้วก็ใส่เม็ดข้าวโพด แล้วก็ถักไป15ห่วงแล้วใส่เม็ดข้าวโพดนะคะ คือสลับกันไปแบบนี้นะคะ จนเราได้ชิ้นงานที่วัดจากขอบ เข็มขัดตรงนี้นะคะ คือขอบช่วงเอวตรงนี้ จนมีความยาว 15 เซนติเมตรนะคะ แล้วหลังจากนั้นเนี่ยเราจะมาถักช่วงขากันค่ะ
เพื่อนถักลายป๊อปคอร์นนะคะ จนได้ความยาวเมื่อเราวัดจากขอบเอวนะคะ คร่าวๆอยู่ที่ประมาณ 15 เซนติเมตรนะคะ เพื่อนๆต้องมาจบอยู่ที่ด้านนอกแบบนี้นะคะ เราจะถักนิด 28 ห่วงนะคะ ตอนนี้เราจะเริ่มแบ่งช่วงขาสองข้างนะคะ แล้วก็ช่วงเป้ากางเกง นั้นเราจะถักนิดไปก่อน 28 ห่วง นะคะ 2 3 4 แล้วก็ 28 นะคะ จากนั้นเนี่ย เราจะพัก 28 ห่วงนี้นะคะ เอาไว้บน ที่พักห่วงก่อนนะคะ ฉะนั้นเนี่ย เดี๋ยวก่อนเราจะพักห่วงเนี่ย เราจะมาถัก 14 ห่วงนะคะ เราจะปลด 14 ห่วงอันนี้ต่อมานะคะ นี่นะคะ 1 2 แล้วก็ปลดห่วงออก แล้วกับว่าเราปลดไป 2 ห่วงนะคะ 3 4 นี่ก็คือ ปลดห่วงที่14ออกคือห่วงสุดท้ายนะคะหลังจากนั้นเราจะ พักห่วง 28 ห่วงแรกนี้ก่อนมาไว้ ในที่พักห่วงแบบนี้นะคะ จากนั้นนะคะให้เพื่อนๆถักนิดไป56ห่วงค่ะ ก็เป็นห่วงแรกที่เราถักไปแล้วนะคะ2 3 4 55 แล้วก็56ห่วงนะคะ จากนั้นเราจะปลดห่วงออก14ห่วงค่ะ นี่ก็เป็นห่วงแรกนะคะ1 2 3 14นะคะ จากนั้นเราจะถัก28ห่วงแล้วก็พักห่วงไว้ในที่พักห่วงนะคะ แล้วถัก1แล้วก็เราปลดห่วงสุดท้ายนี้ออกก่อน แล้วก็เป็น1 2 3 28นะคะ เสร็จแล้วเราก็จะเอาที่พักห่วงนะคะมาพัก28ห่วงนี้แล้วก็มาพัก56ห่วงนี้นะคะแล้วเพื่อเราจะเอาตัวไม้ดิดเนี่ยออกจากชิ้นงานก่อน ค่ะเมื่อพักห่วงในที่พักห่วงเรียบร้อยแล้วนะคะเราจะได้ลักษณะออกมาเป็นแบบนี้นะคะก็คือจะเริ่มเห็นในส่วนของตัวกางเกงชัดเจน จะเป็นแบบนี้นะคะนี่คือส่วนของช่วงขากางเกงนะคะ ข้างขวาแล้วก็ข้างซ้ายทีนี้ก่อนที่เราจะมาถักช่วงขากางเกงเนี่ยให้เพื่อนๆนะคะเย็บ สองส่วนของด้านข้าง เข้าหากันก่อนนะคะ แล้วเดี๋ยวเราจะมาถักช่วงกางเกงกันค่ะ ทีนี้วิธีการเย็บนะคะ ก็คือเวลาที่เราเย็บลาย knitting นะคะ ให้เดี๋ยวเราเริ่มต้นจากเย็บตรงนี้จะสะดวกกว่าจากช่วงขอบเอวนะคะก็คือให้เราหานะคะ ดูที่แถวแรกตรงนี้นะคะ แบบนี้ เราก็เกี่ยว นะคะไหมพรมตรงกลางตรงนี้นะคะขึ้นมา แล้วก็ฝั่งนี้นะคะเหมือนกัน เกี่ยวที่2นะคะ ที่3 คือให้เราเย็บเกี่ยวไหมพรมตรงกลางแบบนี้นะคะ สลับไปซ้ายขวาซ้ายขวานะคะ นี่ นะคะจากนั้นก็รูดลง แล้วสองข้างก็จะมาบรรจบกันค่ะ เดี๋ยวขอไปเย็บจนประกบกันสองด้านเสร็จเรียบร้อยแล้ว แล้วเดี๋ยวเรามาถักในส่วนของช่วงขากางเกงกันค่ะ ค่ะ เมื่อเพื่อนๆเย็บสองข้างนะคะ มาประกบกันนะคะ ก็คือจะได้ลักษณะทรงกางเกงเป็นแบบนี้ นี่คือทรงส่วนที่เราเย็บติดประกบกันนะคะ ด้านนอกแล้วก็ด้านในนะคะ ทีนี้ขั้นตอนต่อมาเนี่ย เราจะ นำห่วง2ห่วงที่เราพักไว้นะคะ 28 ห่วงกับ 28 ห่วงนะคะ นำห่วงมาใส่ในเข็มไม้นิด เพื่อเราจะถักขั้นตอนต่อไปนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ย 2ห่วงนี้ที่เราพักไว้นะคะ รวมกันแล้วจะได้ทั้งหมด 56 ห่วง นะคะ ทีนี้ขั้นตอนต่อมานะคะ เราจะนับแถวที่เราจะถักนะคะ เราจะนับเป็นแถวที่1นะคะ ก็คือเราจะถักนิดแถวที่1นะคะ แต่ว่าเราจะใส่ในส่วนของ ลายป๊อปคอร์นเข้าไปด้วย เพราะฉะนั้นเนี่ยเราจะดูลายว่าเราจะเริ่ม ลายป๊อปคอร์นตรงไหนนะคะ ก็คือ จากแถวสุดท้ายลายป๊อปคอร์นนะคะ คือเม็ดป๊อปคอร์นอยู่ตรงนี้ เพราะฉะนั้นเนี่ยแถวเนี้ยเม็ดป๊อปคอร์นจะต้องตรงกับเม็ดนี้นะคะ เพราะฉะนั้น ดูจากลายก็คือให้ถักนิดหนึ่งแล้วก็ทำเม็ดป๊อปคอร์น จากนั้นก็ถัก knit ไป15ห่วง แล้วก็ใส่เม็ดป๊อปคอร์น1ห่วง แล้วก็ถัก knit ไป15ห่วง แล้วก็ใส่เม็ดป๊อปคอร์น จนกระทั่งจบแถวนี้นะคะ จากนั้นเราก็ถักเหมือนเดิมนะคะ ก็คือถัก knit ไปทั้งหมด5แถว แล้วแถวที่6เราก็ใส่เม็ดป๊อปคอร์นให้สับหว่างกันเหมือนกับลายที่เราทำไว้ในส่วนของตัวกางเกงนี้นะคะ นี่เดี๋ยวเราทำไปพร้อมๆกัน อันนี้คือห่วงแรกนะคะ เราจะเอา ไหมพรมนะคะ เราจะทำเป็นห่วงแบบนี้ไว้ก่อน ในการต่อด้ายนะคะ ใส่เข้าไป เสร็จแล้วเราก็เกี่ยวเอาห่วงนี้นะคะ เข้ามา1ห่วงนะคะ จากนั้น เราก็เลื่อนห่วงให้มีขนาดเท่ากับ ไม้นิดนะคะ ทีนี้ลาย ก็คือเท่ากับว่าห่วงที่2นี้เราจะต้องใส่เม็ดป๊อปคอร์น1เม็ดนะคะ กระถักเม็ดป๊อปคอร์นปกติ จากนั้นก็คือถักนิดไป15ห่วงนะคะ 1 2 15พอเราใส่เม็ดป๊อปคอร์นเม็ดที่2แล้วนะคะ ซึ่งโดยปกติเนี่ยถ้าเป็นอีกฝั่งหนึ่งนะก็คือเราสามารถถักนิด15ห่วง แล้วก็ใส่เม็ดป๊อปคอร์นเม็ดต่อไปได้เลยทีนี้ฝั่งนี้มันเป็นฝั่งที่ เรานำสองด้านของกางเกงมาเย็บติดกันนะคะทำให้เม็ดป๊อปคอร์นของสองด้านเนี่ยมาบรรจบกันแบบนี้ดังนั้นเนี่ยถ้าเราถักนิด15ห่วงแล้วไปใส่เม็ดป๊อปคอร์นเนี่ย จะทำให้ตัวเม็ดป๊อปคอร์นจะ ไม่ตรงกับ การสับหว่างที่เราต้องการจะใส่นะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยเราจะใส่ ต่อไปเม็ดป๊อปคอร์นเม็ดที่3นะคะเราจะใส่ ที่ตามหลักของเม็ดนี้นะคะ แล้วเม็ดที่4เราจะไปใส่ตามหลักของเม็ดนี้นะคะ จนกระทั่งจบแถว เท่ากับเราใส่อีก2เม็ดนะคะเพราะฉะนั้น อันนี้โอเค นี่นะคะก็ใส่ตามหลักของเม็ดนี้ไป แล้วก็ นับไปเท่ากับว่านับไป15ห่วงสำหรับ เม็ดข้าวโพดเม็ดที่4นะคะ 2 3นี่นะคะลายเม็ดข้าวโพดแถวนี้ที่เราได้นะคะ ก็คือจะเป็นแบบนี้เม็ดแรกนะคะก็คือจะตรงกับเม็ดนี้เม็ดที่2นะคะตรงกับลายแถวนี้นะคะเม็ดที่3จะตรงกับจุดนี้นะคะแล้วก็เม็ดที่4ตรงกับจุดนี้นะคะ แล้วก็เราก็จบแถวทีนี้เราก็ถักลาย stocking ธรรมดาทั้งหมด5แถวนะคะแล้วแถวที่6เราก็จะใส่เม็ดข้าวโพดนะคะซึ่งเม็ดแรกจะต้องตรงกับเม็ดนี้ แล้วก็เม็ดที่2นะคะ ต่อมาแล้วก็ใส่เม็ดที่3ที่ตรงกับเม็ดนี้แล้วก็เม็ดที่4ที่ตรงกับเม็ดนี้นะคะ จากนั้นนะคะให้ถักเพอ1แถว แล้วแถวต่อมาเราจะมาถักลดห่วงกันค่ะ ค่ะเมื่อใส่ ลายเม็ดข้าวโพด แถวที่2นะคะก็คือลายเม็ดข้าวโพดครั้งที่2เห็นไหมคะว่าเม็ดข้าวโพดที่เราใส่มาก็คือจะสับหว่างกับแถวแรกที่เราใส่ไป เป็นลักษณะแบบนี้นะคะแล้วเราก็ถักเพอ1แถวแล้วทีนี้แถวต่อมาเนี่ยแถวเนี้ยเราจะทำการ ลดห่วงนะคะเริ่มแรกให้ถักนิด5ห่วงค่ะ2 3 4 5แล้วก็ลดห่วงด้วยการถักรวบ2ห่วงเข้าด้วยกัน นะคะแล้วก็ถักนิด5ห่วงเหมือนเดิม 5แล้วก็ ลดห่วงนะคะ ก็คือทุกๆ5ห่วงเราจะลดห่วงนะคะ เราจะลดห่วงจนจบแถว และหลังจากนั้นเราจะเหลือห่วงบนเข็มอยู่ที่ 48 ห่วง แล้วเราก็จะทำการเปลี่ยนสีไหมกันค่ะ ค่ะก่อนที่เราจะขึ้น แถวใหม่นะคะ เราจะทำการเปลี่ยนสีไหม เราจะเอาไหมสีเขียวมาถักแทนนะคะ ทีนี้ ขั้นตอนต่อมาเมื่อเราเปลี่ยนสีไหมแล้วนะคะ เราจะถักลายลูกฟูกเล็กนะคะ ก็คือนิด1เพอ1จนจบแถวนะคะ เราจะถักทั้งหมด8แถว นะคะ ทีนี้แถวที่8เนี่ย เราจะถักแถวที่8พร้อมกับปลดห่วง เพื่อจบชิ้นงานไปพร้อมๆกันค่ะ เมื่อเพื่อนๆถักลายลูกฟูกเล็กนะคะ จนมาถึงแถวที่8นะคะ แถวนี้เราจะถักแถวที่8พร้อมกับปลดห่วงเพื่อจบชิ้นงานไปพร้อมๆกันนะคะ เริ่มต้นก็คือปกติเลยเราถักนิด จากนั้นก็คือถักเพอ แล้วก็ปลดห่วงนะคะ นิด แล้วก็ปลดห่วง ทำแบบนี้จนกระทั่งจบแถวที่8เลยนะคะ แล้วก็ ถักปลดห่วง ห่วงสุดท้ายนะคะ แล้วก็จบชิ้นงานตัดไหมได้เลย นะคะ ก็คือตรงนี้จะเป็นในส่วนของขากางเกง ของขาแรกเรานะคะ จากนั้นเพื่อนๆก็ทำเหมือนกันกับอีกขากางเกงอีกข้างหนึ่งนะคะ ในส่วนของ ห่วงที่เราพักไว้ ทั้งหมด 56 ห่วงอีกฝั่งหนึ่งนะคะ แล้วเราก็ ถักใส่เม็ดข้าวโพดนะคะ แถวแรกอย่างที่บอกนะคะ ก็คือ เม็ดแรกนะคะ ให้เราดูตรงกับลาย ข้าวโพดก่อนหน้านี้ที่เราถักไว้ในตัวของส่วนของตัวกางเกงนะคะ แล้วก็เม็ดที่2 เม็ดที่3 ทีนี้ก็ถักนิด ปกตินะคะ ลาย stocking 5 แถว แล้ว แถวที่ 6 ก็ใส่เม็ดข้าวโพดครั้งที่2นะคะ ก็คือใส่ให้ตรงกับลายแบบนี้คือสับหว่างกับแถวแรกนะคะ จากนั้นก็ถักเพอ1แถว นะคะ แล้วอีกแถวหนึ่งก็มาถักลดห่วง คือถักนิด5ห่วง แล้วก็ถักรวบ2ห่วงเข้าด้วยกัน ถักนิด5ห่วง แล้วก็ถักรวบ2ห่วงเข้าด้วยกันนะคะ จากนั้นถักเพลิน1ครั้งนะคะ แล้วก็เปลี่ยนสีไหม แล้วก็มาทำในส่วนของโค้ด11 คือลายลูกฟูกเล็กแบบนี้นะคะ ทั้งหมด8แถวนะคะ เมื่อทำเสร็จ ขาทั้งสองข้างแล้วนะคะ ก็คือให้เพื่อนๆเย็บในส่วนของเป้ากางเกงนะคะ ประกบกัน แบบนี้นะคะ เดี๋ยวพอเราเย็บในส่วนของเป้ากางเกงเสร็จแล้ว เราจะมาถักในส่วนของเชือกผูกเอวกันค่ะ เมื่อเพื่อนๆเย็บในส่วนของเป้ากางเกงติดกันแล้วนะคะ เราจะได้รูปทรงกางเกงออกมาลักษณะเป็นแบบนี้นะคะ ทีนี้เราจะมาทำในส่วนของเชือกผูกเอวกัน วิธีการทำเชือก มันจะมีอยู่ด้วยกันหลายวิธีนะคะ มีในส่วนของการทำเชือกแบบ knitting แล้วก็การทำเชือกแบบใช้วิธีการถักโครเชต์ก็ได้นะคะ ทีนี้เราเคยสอนวิธีการทำเชือกแบบ knitting ไปแล้ววิธีหนึ่งนะคะอยู่ในส่วนของคลิปหน้ากากอนามัย หรือว่าเดี๋ยวเพื่อนๆไปดูในคลิป วิธีการทำเชือกต่างๆได้นะคะ เดี๋ยวจะใส่ในส่วนของลิงก์วิดีโอไว้ให้นะคะ ทีนี้วิธีนี้ ที่เราจะถักเนี่ยวันนี้นะคะ แบบนี้นะ เราจะถักแบบการทำเชือกด้วย knitting นะคะ เดี๋ยวเอากางเกงหลบไปก่อน เริ่มแรกนะคะ ให้เพื่อนๆขึ้นต้นห่วง3ห่วง เราต้องบอกก่อนว่าการทำเชือกเนี่ยจะต้องใช้ไม้ knitting ที่เป็นหัวแหลมทั้ง2ด้าน คือใช้เป็นไม้ knitting แบบโค้งก็ได้ หรือใช้เป็นแบบตรงก็ได้นะคะ เมื่อเพื่อนๆขึ้นห่วง3ห่วงแล้วนะคะ สังเกตว่าปกติเนี่ยเวลาเราถักเนี่ยไหมพรมจะต้องอยู่ ช่วงห่วงแรก นะคะ แต่เวลาการทำเชือกเนี่ย เราจะเลื่อน นะคะ เราจะเลื่อน แบบนี้ เลื่อนห่วงมาที่อีกฝั่งหนึ่ง ของไม้นิด เพื่อให้ไหมพรม อยู่ด้านซ้ายนะคะ ก็คืออยู่ในส่วนของห่วงที่3แบบนี้นะ เสร็จแล้ว เราจะถักห่วงแรก ถักนิดห่วงแรกนะคะถักนิดปกติแบบนี้ แต่ไหมพรมจะต้องอยู่ด้านซ้ายมือก็คืออยู่สองห่วงที่3แล้วเราก็ถักอ้อมแบบนิดปกติแบบนี้เลย นะคะแล้วก็ถักห่วงที่2ปกติ แล้วก็ห่วงที่3นิดปกติ แบบนี้นะคะ ทีนี้เราก็เลื่อนห่วงมาที่ฝั่งหนึ่ง เพื่อจะให้ไหมพรมอยู่ฝั่งซ้ายมือแบบนี้ด้านซ้ายมือนะคะแล้วเราก็ถักนิด ปกติ ไหมพรมมันต้องอ้อมมาแบบนี้นะคะ นี่ปกติ3ห่วง เหมือนเดิมเลื่อนมาอีกฝั่งหนึ่ง แล้วก็ถักนิดปกติ แบบนี้ทีนี้ถ้าเราลองดึงดูเห็นไหมคะ ว่า จะได้เชือกที่มีลักษณะกลมก็คือ2ด้านเนี่ย มันจะมาบรรจบกันพอดีแบบนี้นะคะก็คือให้เพื่อนๆถักแบบนี้ซ้ำไปซ้ำมาจนได้ความยาวของเชือกผูกเอวอยู่ที่65เซนติเมตรนะคะพอเพื่อนๆถักเชือกผูกเอวเสร็จแล้วเนี่ยก็เอามาลอยเข้ากับตัวกางเกงของเรา ก็จะได้ลักษณะ ทรงกางเกงออกมาเป็นแบบนี้นะคะ เป็นยังไงกันบ้างคะเพื่อนๆกางเกงทรง จะเรียกว่าทรงป๊อปคอร์นก็คงไม่ใช่นะเป็นกางเกงลายเม็ดข้าวโพดหรือลายเม็ดป๊อปคอร์นดีกว่านะคะ เป็นแบบนี้นะออกมาน่ารักไหมคะ
ขอบคุณมากๆนะคะในการติดตามรับชมวิดีโอนี้แล้วพบกันใหม่ในคลิปวิดีโอหน้าค่ะบ๊ายบายค่ะ